สวัสดีครับ ผม Extern เศรษฐภูมิ พูลสวัสดิ์นะครับผม วันนี้จะมาพูดใน scenario ที่ สี่ นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ peptic ulcer disease และก็เรื่องของ P P I นะครับผม อันนี้ก็เป็นโจทย์ของ scenario ที่ สี่ นะครับผม Topic of discussion ของหัวข้อนี้หลักๆ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม เรื่องนะครับ คือเรื่องการใช้ long term P P I ครับ เรื่องโควิดวัคซีนกับ P P I ครับ แล้วก็เรื่องของการใช้ probiotics ในเรื่องของ peptic ulcer disease นะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มด้วยเรื่องของการใช้ยา P P I แบบ long term ก่อนนะครับ จะมีประเด็นย่อยอยู่ สอง ประเด็นนะครับ คือข้อดีข้อเสียของการใช้ยา แล้วก็ใครควรใช้ยา P P I แบบ long term ครับผม ครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเริ่มที่หัวข้อย่อยเรื่องข้อดีข้อเสียของยา P P I long term ก่อนนะครับ ก็จะอ้างอิงมาจาก paper Japanese Neurogastroenterology นะครับ พูดถึงเรื่อง advantages and disadvantages ของการใช้ long term P P I ครับ ครับ ก็ paper นี้นะครับ ก็จะได้เกริ่นมาถึงเรื่องของข้อดีก่อน ซึ่งข้อดีเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ได้เรียนกันมาแล้วนะครับผม ก็คือเป็นการยับยั้งการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการกระทำแบบนั้นก็คือเป็นผลดีที่ใช้ในการรักษาและป้องกันการเกิดภาวะ peptic ulcer นะครับ รวมถึงภาวะ duodenal ulcer ด้วยครับ รวมถึง P P I เนี่ยก็ยังได้เป็นตัวยา prophylaxis ในการป้องกันการเกิดภาวะ peptic ulcer ในผู้ป่วยที่ใช้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี หรือ aspirin ด้วยนะครับผม แต่ใน paper นี้นะครับก็ได้ list ข้อเสียมาจำนวนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ โดยเขาเนี่ยได้แบ่งข้อเสียเป็น สอง แบบนะครับ ก็คือเป็น acid inhibition unrelated adverse event นะครับ ก็คือเป็นภาวะที่ไม่เกี่ยวข้องกับการไม่มีอยู่ของกรดนะครับ และส่วนอีกภาวะหนึ่งก็คือเป็น acid inhibition related adverse event นะครับ ก็คือเกี่ยวข้องกับการไม่มีอยู่ของกรด ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเริ่มด้วยภาวะที่ไม่เกี่ยวข้องกับการไม่มีอยู่ของกรดกันก่อนนะครับผม ก็มาเริ่มที่ดูที่กราฟสีเหลืองเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าโรคที่มี effect size สูงสุดนะครับ ก็จะมีพวก collagenous colitis ครับ รวมถึง evidence ที่พบได้มากหน่อยในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ drug interaction นะครับ ที่เจอได้ในเกี่ยวยา clopidogrel นะครับผม แล้วก็อาจจะมีเรื่องการแพ้ยาได้ครับ รวมไปถึงการเกิดภาวะ acute interstitial nephritis กับ chronic kidney disease ด้วยนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟสีฟ้าครับ เป็นเรื่อง acid inhibition related events นะครับ ก็จะพบโรคหรือภาวะต่างๆ ได้หลากหลายมากๆเลยนะครับผม ตั้งแต่ภาวะทางกายนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ fundic gland polyp เป็นภาวะการติดเชื้อต่างๆ เช่น Clostridium difficile infection หรือ spontaneous bacterial peritonitis นะครับ จนพบได้ไปถึงเรื่องของการรบกวนการทำงานของระบบนิเวศในร่างกายนะครับ เช่นมีการ change ของ gut microbiome นะครับผม เราก็จะเห็นได้ว่าการใช้ long term PPI ครับ มันมีผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นได้กับผู้ป่วย ก็เห็นได้ชัดเลยทีเดียว แล้วก็แน่นอนว่าทางสถาบันต่างๆนะครับ ก็ได้ทราบถึงเรื่องเหล่านี้เช่นเดียวกันครับ พวกเขาก็เลยจึงได้ raise ประเด็นเกี่ยวกับการใช้ long term PPI ว่าผู้ป่วยแบบไหนกันแน่นะครับ ควรได้รับยา และก็ควรรักษาถึงแค่ไหนก่อนที่จะหยุดยานะครับ ครับ ก็ในหัวข้อนี้นะครับ เรื่องการ ที่ถามว่าผู้ป่วยไหนเนี่ยควรใช้ยา long term PPI นะครับ ก็ได้อ้างอิงจาก เอ จี เอ Clinical Practice Update เรื่องการให้และก็หยุดยา PPI นะครับผม ซึ่งใน paper นี้นะครับผม ก็ได้สรุปหลักการรักษานะครับ หรือว่าที่เขาได้ใช้ศัพท์คำว่า best advice ใน paper ครับ ก็สรุปออกมาได้จริงๆ แล้วสรุปออกมาได้ประมาณ สิบ หัวข้อใหญ่ๆ แต่ขออนุญาตเอามาแค่ เจ็ด หัวข้อหลักๆนะครับ ในการ present ครั้งนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยข้อแรกนะครับ ก็คือผู้ป่วยที่ใช้ PPI เนี่ย ก็ควรมีการ ถูกรับการรีวิวโดยแพทย์ผู้สั่งยาอยู่ตลอดตลอดนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่มีการใช้ PPI อย่างเป็นระยะยาวเนี่ยก็ควรถูกนำมาพิจารณาเพื่อที่จะทำการหยุดยานะครับผม ครับ แล้วก็สรุปอีกสั้นๆได้ว่าผู้ป่วยที่ ไม่มี indication หลักๆ ในการใช้ PPI เนี่ยก็ควรพิจารณาการหยุดยานะครับผม และสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการหยุด PPI เนี่ย ควรตัดสินหลักๆอยู่ก็บนเรื่องของการที่ไม่มี ข้อบ่งชี้ในการให้มากกว่าเรื่องของ side effect นะครับผม ครับ ก็จาก statement ดังกล่าวเจ็ดข้อที่ได้สรุปสั้นๆเมื่อกี้นะครับ ก็อาจจะทำให้พวกเราสงสัยได้ว่าแล้วอะไรคือ indication จริงๆ ของการใช้ long term PPI นะครับ ซึ่งใน paper นี้นะครับก็ได้ list ภาวะหรือโรคต่างๆ ที่เป็น absolute indication มา จำนวนมากนะครับ แต่ขอสรุปได้สั้นๆ เป็น สาม ปัจจัยที่ควรใช้ long term PPI ดังที่อยู่ในกรอบสีเทานะครับ ก็คือ หนึ่ง มีภาวะของ complicated GERD นะครับ เช่นมี erosive esophagitis ร่วมด้วย หรือว่ามี peptic stricture นะครับ สอง มีเรื่องของ Barrett esophagus ครับผม แล้วก็ สาม ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของผู้ป่วย high risk นะครับ ที่ใช้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี ครับผม สุดท้ายก็จะสรุปหัวข้อของ การใช้ long term PPI นะครับผม ก็จะสรุปได้ออกมาเป็นสาม box ดังนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ การใช้ long term PPI ก็ควรมี indication สาม ข้อที่ได้พูดไปในสไลด์ที่แล้วนะครับผม มี complicated GERD Barrett esophagus แล้วก็ผู้ป่วย high risk ที่ใช้ เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะครับผม แล้วก็ box ต่อมานะครับ ก็จะพูดถึงว่า PPI เนี่ยก็จะมีข้อเสียมากมาย ดังที่ paper เจ เอ็น เอ็ม อันแรกได้ทำสรุปเป็น สอง ตารางนะครับ แต่ว่าข้อเสียดังกล่าวเนี่ยไม่ควรใช้มาเป็นปัจจัยหลักในการพิจารณาหยุดยานะครับผม ซึ่งหลักการพิจารณาการหยุดยาหรือการ de-escalate ยาเนี่ยครับ ส่วนมากจะขึ้นอยู่กับการ การหมดข้อบ่งชี้นะครับ หรือ lack of indications ครับผม หัวข้อใหญ่ต่อมาที่จะพูดถึงนะครับ เป็นเรื่องโควิด โควิดวัคซีน แล้วก็เรื่องภาวะ peptic ulcer disease ครับผม รวมถึงการใช้ยา พี พี ไอ กับโควิดด้วยนะครับผม ก็จะเริ่มจากการเชื่อมโยงยา พี พี ไอ กับโควิดก่อนนะครับผม ซึ่ง paper ที่ได้นำมาอ้างอิงในการสรุปครั้งนี้นะครับ ก็คือเป็น paper ของ Tropical Medicine and Infectious Disease นะครับ เป็น Systematic Review ครับ พูดถึงเรื่องการใช้ proton inhibitor กับโรคโควิด สิบเก้า นะครับผม ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย paper เนี่ยเขาได้อ้างว่าเป็น systematic systematic review ที่ใหญ่ที่สุดที่ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้อ พี พี ไอ และโควิดนะครับผม จาก paper นี้นะครับ หัวข้อที่หัวข้อสำคัญที่พวกเขาได้ค้นพบก็จะแบ่งออกเป็น สอง ข้อเลย ที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับงานนี้นะครับ ก็คือเรื่อง พี พี ไอ ทำให้โควิดทำให้เราเนี่ยติดโควิดง่ายขึ้นไหม แล้วก็ พี พี ไอ เนี่ยทำให้คนเป็นโควิดอยู่แล้วเนี่ยอาการแย่ลงหรือเปล่า โดยอาการแย่ลงที่เขาได้ให้คำอธิบายนะครับ ก็คือมีการที่ต้องใช้ supplementary oxygen เพิ่มขึ้น หรือว่าอาจจะแย่จนจะถึงต้องใส่ tube admit ไอ ซี ยู ครับผม ซึ่งคำตอบสั้นๆของ สอง หัวข้อนี้นะครับ ก็คือใช่ทั้งคู่ครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขาค้นพบว่า พี พี ไอ ครับ mechanism ของมันคือไป irreversibly inhibit proton pump นะครับ ซึ่ง proton pump เนี่ยทำหน้าที่หลั่งกรดใช่ไหมครับ แล้วก็กรดเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือน barrier ในการป้องกันการเข้ามาของโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งใน paper เนี่ยเขาก็เชื่อกันว่ามัน transmit แบบ fecal oral ได้ด้วยครับ ก็นอกเหนือจากนี้ครับในแง่ของการที่ทำให้โรคแย่ลงเนี่ยที่เขาพบก็คือ พี พี ไอ เนี่ยครับมีผลต่อการรบกวน cell signaling หลายชนิดนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของ ที เอ็น เอฟ alpha ครับ แล้วก็จากหัวข้อก่อนหน้าเป็นเรื่องของ cons นะครับของการใช้ พี พี ไอ ก็จะเห็นว่ามันมีการรบกวน gut microbiome ได้ด้วยนะครับ ซึ่งทำหน้าที่สำคัญมาก ๆ เลยในการป้องกันการ colonization ของเชื้อในทางเดินอาหารนะครับผม ก็โดยทั้งหมดนี้จึงมีผลทำให้โรคเนี่ย progress แย่ลงได้ครับผม แต่สุดท้ายอย่างไรก็ตามนะครับผม ก็ limitation ของ paper นี้ก็มีมากเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเชื้อชาติ เพศ อายุโดสการใช้งานนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็จะเป็นเรื่องของโควิด strain ต่างๆ ที่มีการ evolve ไปมากแล้วตั้งแต่การเริ่มทำ paper นี้นะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ก็อาจจะยังต้องทำการติดตามกันต่อไปนะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า กับ Peptic Ulcer Disease นะครับผม ก็จะมีเอ่อเป็นหนึ่ง paper แล้วก็มีหนึ่ง case report นะครับ แต่อาจจะขออนุญาตพูดเกี่ยวกับ paper อย่างเดียวนะครับผมเป็น cross sectional study นะครับ ก็ของ บี เอ็ม เจ Open Gastroenterology ครับ ก็ cross sectional study นี้นะครับ ก็นำผู้ป่วยที่เป็นโควิดเนี่ยที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำ urgent เอ่อ อี จี ดี หรือ colono มาทำ อี จี ดี กับ colono นะครับ เพื่อที่เขาเนี่ยจะพยายามหาข้อเชื่อมโยงของ การเกิดภาวะบางตัวลงของ mucosa กับการติดเชื้อโควิดนะครับ เพราะว่าใน paper เนี้ยเขาเหมือนได้สรุปมาก่อนแล้วว่าโควิดเนี่ยติดทาง fecal oral ได้นะ แล้วก็ ส่วนมากอะ research ก่อนๆที่จะทำอันนี้เนี่ยเหมือนยังไม่เคยได้ลองทำ อี จี ดี ในผู้ป่วยที่เป็นโควิดเท่าไหร่ มีเป็นเพียงแค่ case report เหมือนอดังหน้าก่อนนะครับผม ก็ผลสรุปนะครับ ก็ในกลุ่มของ Italian cohort นะครับ เพราะว่าใน ห้าพัน คนที่เป็นโควิดเนี่ยมีอาการ upper จี ไอ bleed ยี่สิบสาม คน ซึ่งได้นำมา อี จี ดี เนี่ยก็พบว่าเป็น peptic ulcer ถึงครึ่งหนึ่งเลย ครับ ส่วนโรคอื่นๆในส่วนของทั้ง upper และก็ lower จี ไอ disease นะครับ ก็ปรากฏตามตารางนี้เลยครับผม ครับก็สรุปสั้นๆนะครับ ในส่วนของ paper นี้ก็พบได้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยโควิด ที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำ urgent อี จี ดี เนี่ย จะ ทำ อี จี ดี ไปแล้วพบเรื่องของภาวะ acute mucosal injury ร่วมด้วยนะครับ ซึ่งหนึ่งในภาวะที่เกิดขึ้นได้หากผู้ป่วยมี mucosa ที่บางลงก็คือ peptic ulcer นะครับ แต่ก็แน่นอนว่ามีข้อเสียของ paper เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่นำมาเนี่ยก็คือมีความจำเป็นที่จะต้องทำ urgent อี จี ดี หรือว่า urgent colono อยู่แล้วก่อนที่จะเป็นโควิด ดังนั้นบางที abnormal finding ต่างๆนะครับ ที่พบนั้นก็อาจจะเป็นของเดิมของผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับผม ส่วนอีก paper ที่ได้นำมาที่เกี่ยวข้องนะครับก็เป็นการเชื่อมโยงภาวะโควิดกับการเกิด peptic ulcer perforate นะครับ โดยสรุปก็คือ ก่อนภาวะโควิดนะครับ ส่วนมากคนที่เกิด peptic ulcer perforate จะเป็นเพศชายนะครับ แต่ช่วงโควิดครับ เพศที่เกิด perforate มักจะเป็นเพศหญิงครับผม เขาอ้างอิงจาก Fenola Cortez Research นะครับ พบว่าเพศหญิงเนี่ยมีความเครียดมากกว่าในช่วงโควิด จึงทำให้เกิด risk to perforate มากกว่าเพศชายนะครับ ดังนั้นเขาเลยเชื่อมโยงสรุปสรุปว่าโควิด pandemic group ครับ มี psychological stress สูงกว่าคนปกติ จึงทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิด perforation ได้นั่นเองนะครับผม ก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องของโควิดวัคซีนกับ peptic ulcer disease นะครับ อ้างอิงจากเป็น case report นะครับ เรื่อง จี ไอ complication กับโควิดวัคซีน paper นี้ก็ได้รวบรวม จี ไอ symptom ต่างๆ จากผู้ป่วยหลังฉีดวัคซีนโควิด ก็สรุปมาเป็นตามตารางนี้นะครับ ก็ส่วนของ peptic ulcer นั้นก็พบไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายสรุปของ paper เนี้ยครับ ก็พบว่า จี ไอ symptom ที่พบหลังจากการฉีดวัคซีนเนี่ย ส่วนมากเป็น non life threatening นะครับ เช่นพวก diarrhea หรือว่าปวดท้องเล็กน้อย สุดท้ายก็ก็คือประโยชน์ของการฉีดเนี่ยก็ยังมีประโยชน์หมายถึงว่า outweigh the risk ของ G I symptom นะครับผมครับส่วนในกลุ่มของ life threatening นะครับก็ก็พบได้เช่นเดียวกันครับ เช่นเรื่อง peptic ulcer disease หรือว่า G I bleed นะครับ แต่โอกาสพบ life threatening condition หลังฉีดวัคซีนเนี่ยส่วนมากจะพบในผู้ป่วยที่มี pre-existing condition เกี่ยวกับ G I อยู่แล้วนะครับ เช่นผู้ป่วยที่มีโรค ไอ บี ดี หรือว่ามี pre-existing peptic ulcer นะครับ ซึ่งในผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยครับก็ยังถือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนนะครับ แต่จะต้องได้รับการ advice และก็มีการ closely monitor อย่างเพียงพอครับเพื่อที่จะป้องกันการเกิดภาวะดังกล่าวครับ หัวข้อใหญ่สุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของ role ของ probiotic ในเรื่องของ peptic ulcer disease นะครับผมหัวข้อนี้ก็จะอ้างอิงจาก meta analysis ที่กล่าวถึงหัวข้อเรื่อง potential role ของ probiotic ใน gastric ulcer นะครับผม ใน paper นี้ก็จะมีไดอะแกรมสวยๆนะครับ ที่จะบ่งบอกถึง mechanism ของ probiotics ต่างๆ ต่อร่างกายของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม gastric mucin เพิ่ม gastric mucosal integrity นะครับ เพิ่ม cell proliferation นะครับ เพิ่ม angiogenesis ซึ่งโดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะมาช่วยเหลือในการรักษา gastric ulcer นะครับผมครับ แล้วก็อีกทั้งหลาย ๆ study ใน meta analysis นี้นะครับ ก็ได้บ่งบอกว่า probiotic บางชนิดเนี่ยมีผลช่วยในเรื่องของ H. pylori eradication ได้อีกด้วยนะครับผม ดังนั้นประเด็นในการใช้ probiotics ในการช่วยรักษา peptic ulcer เนี่ยครับ ก็ดูมีท่าทีว่ากำลังจะเป็นเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ก็อาจจะต้องรอการศึกษาอย่างละเอียดในอนาคตต่อไปนะครับผม ครับ ก็จบหัวข้อที่จะพูดถึงใน scenario สี่ ทั้งหมดนะครับ ก็นี่จะเป็น reference ของ paper ต่างๆนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับฟังครับผม